เราค่อยมาเก็บเนาะ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะได้เบิดเลยได้นี่นี่คันสิเอานี่เอาได้เบิดเลยได้นี่พี่น้องจ้ะคันเฮาสิเอาเห็นบ่นี่นี่ อืม นั่นน่ะหน่อไม้ฝรั่ง หนึ่งหน่อ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องตื่นเต้นอีกแล้วตื่นเต้นอีกแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่จมหาว่าเราบ่ขึ้นนึกว่ากอไม้กอหยังทับบ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง มาดามแนมบ่เห็นนี่เราอยู่นี่เราสีเขียวเลยแนมบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเก็บกันต่อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่าสิพาเมื่อมาเจอคะน้าอีกแล้วคะน้าก้อนนี่ที่หานึกว่าเราบ่ขึ้นบ่ได้แท้ขึ้นแล้วจ้านี่ค่ะสวยๆเนาะพี่น้องจ๋าลมบ่แห้งน้ำคลิปที่แล้วลมแห้งคลิปนี้ลมไม่แรงนะจ้านี่พ่อแม่พี่น้อง นี่อ่อนนี่กินได้เบิดเลยได้นี่นี่คันสิเอาเนี่ยเอาได้เบิดเลยได้นี่พี่น้องจ๋าคันเฮาสิเอาเนี่ยเอาได้หมดเลยแต่ว่าบ่ดอกเฮาเด็ดเอาเนาะเฮาเด็ดเอา อืม เด็ดเอาจ้ะเพิ่นสิได้ขึ้น มาอีกเนาะ แล้วก็มีอีกเด้อจ้ะเด้อแล้วมันกำลังขึ้นมาดามแนมบ่เห็นเองแม่พ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ อุ้ยงาม สุดยอดความงามเลย ตาลายแนมบ่เห็นลางเทื่อมันย้อนแสงนะแม่พี่น้อง เอานี่เอาบ่นี่พี่น้องหึ มันยังอ่อนๆเนี่ยเอาเลยเนาะ นี่ จงไว้นั่นจงไว้ นี่อ่อนๆเด้นี่ นี่ โอ้ยโอ้นั่นนั่นโอ้ยกรอบ เด็ดถืออือ เอาเอาลองออกมา อื้อนี่ งาม อืม อุ้ยเก็บอย่างทนุถนอมนะจ๊ะ แล้วก็นี่ ย่างกลับมาค่อยมาผ่อเล่าพ่อแม่พี่น้อง ว่าบ่ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ มันต้องแนมดีๆแน่ล่ะ ใช่ล่ะ นี่คันบ่สังเกตเนาะนี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า เนี่ย แล้วกำลังขึ้นเห็นบ่นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็แพร่ออกเนี่ย มองนี่ก็ถือเข้าเจ้าขุดไปปลูกเด้อนี่แต่ว่าขุดไปเพิ่นก็ขึ้นคือเก่าหากเพิ่นอยู่เลิก เพิ่นมีหากเนาะจ้ะเนาะหากอยู่เลิกเลิกเด้อนี่แดดบดแล้วแนมเห็นแล้วเห็นบ่ นี่กำลังขึ้น อือ มองที่แพทย์เก็บไป มองนี่ เออ สุดยอดจะสุดยอดไป ย่างหา กลับบ้านย่างหาไปนำเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลีเลยนะ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะจ๊ะ เสียเบิ่งดอกบ่แอปเปิลพุ่นนะแอปเปิลป่าพ่อแม่พี่น้องดอกเพิ่นเต็มอยู่ ดกดกเด้อนี่พุ่นนะต้นบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็บานดอกเพิ่นน่ะ เวลาบานน่ะสิงาม ดอกบานบานนี่สิงามยังบ่ทันได้บานซื่อ เลยบ่ทันได้งามปานใด ยังตุ้มๆอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างหากลับเพื่อพ้ออีก มันมีหลายกออยู่พี่น้อง เพียงแต่ว่ามาดามแนมบ่เห็น ตาลายยังวะ ตาลายลายตา ตาลายลายตา แนมซอยมาดามเด้อพี่น้อง จำได้ว่าอันแถวนี้ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะ ถ้าจำบ่ผิด มีบ่ บ่มี ออกมาโซนนี่ยามใดลมแห้งยามนั้นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนี่กระเทียมโทนเบิ่ง อวบงามบ่ อวบสวยหรือเปล่า สวยงามไหม เป็นตาเอาบ่ มันพันได้ขึ้นหัวซ้ำพี่น้องหันลกไปจั่งสิไปออมก็สิอ่อนๆอยู่ดอกเนาะ อืมเออแม่น ถึงไปจักหน่อยเนาะ ไปออม <laughs> มันอ่อนๆมันก็สิแซ่บอยู่แต่ว่าอัน ดอกเพิ่นน่ะก็ต้องกินอ่อนอ่อนๆคักๆเด้อ เออนั่นขาดแล้ว สุดนี่ล่ะ หลายคักกระเทียมโทน กระเทียมโทนเยอะมาก แล้วก็เห็นหยังหูบ่พี่น้องนี่มีแต่ดงกระเทียมโทนเลย ทำไมฝรั่งโอ้ยลมเนาะอุ้ยกระเทียมโทนคือหลายคัก ลองดูมันมีจักหัวจักงอ หนามระวังเด้อมาดามเอ้ย มันขึ้นละไป หน่อไม้ฝรั่ง นี่นี่กอหน่อไม้ฝรั่งเด้อนี่พี่น้องถ้ามันขึ้นบ่ คือบ่เห็นหยัง ขึ้นละไป ใส่ให้ข่อยเคลียร์เบิ่งดู พันขึ้นโอ้เห็นเห็นแล้วพี่น้องเห็นเห็นเอาไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาไปเอา มันมีจักหนอเนาะนี่เนาะ ไปไปไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเด้อ มันก็มาขึ้นอยู่ในป่าในเปอคัก นี่นี่อันต้นเก่าเพิ่นหน่อไม้ฝรั่งมันมีอยู่บ่กี่กอดอกพี่น้องมัน ใส่ละพุ่นนะกำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้น มีจักหนอ เห็นอยู่หนอหนึ่งนี่นี่ นี่นี่เห็นหนอเพิ่นบ่นี่พี่น้องหน่อไม้ฝรั่ง หนอนี่น้อยหนึ่งใส่ละโอ้ย มาดามก็บ่ได้ใส่ถุงมือ เอาอันนี้ออกก่อน นี่ เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่ง กอเก่าเพิ่นน่ะเนี่ย มันขึ้นจักหนอ หืม คือบ่ปลูกหลายๆเนี่ยมันขึ้นเองตามธรรมชาติพี่น้องนั่นน่ะเห็นบ่หนอเพิ่นน่ะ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 โอ้ยจังมันบังกล่องข่อยเนาะมันทางนอหน่อยอยู่ นี่พี่น้องนี่ มาเที่ยวนาสิได้มาเก็บอยู่ดอก เที่ยวนี้บ่ได้เก็บดอกมันน้อยมันพันได้ใหญ่ ใส่อีกนอหนึ่งเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ ใส่ละ ใช่ละ <laughs> พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเปิดหาเอา มีฟังนี่ละนี่มาเบิ่งน้ำกันเด้อนี่นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง มันมีอยู่สองกออันนี่ละซ้ำนี่ละโอ้พุ่นอีกมองพุ่นอีกเด้อนี่หน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง นี่ เฮ้ยแล้วเจ้าสิขึ้นจักหนอเห็นสองหนอเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเนาะ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ หาจนได้ หาเบิ่งอีกก่อนเนาะ หาเบิ่งอีกก่อนนี่อันนอเก่าเพิ่นนี่นี่ นี่ต้นเก่าเพิ่น มีจักนออีกจักนอบ่ หืม นี่ต้นเก่า มีซ้ำนั่นติ โอ้ผุนอีกนอนึงพี่น้อง มีอีกนอนึงเดี๋ยวเด้อขออนุญาตใส่ขาจังสี่นะเด้อ โอ้หลายนออยู่เด้อพี่น้อง เอ้ยสองนออยู่นี่ สองนอสองนอนี่สามนอ นี่นี่นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่นี่ อืม นั่นน่ะหนอใหม่ฝรั่ง หนึ่งนอ สองนอสามนอ ก็ร่วมกับสองนอน่ะก็ นี่สี่นอ แถวนี้บ่เนี่ยมันอาจจะขึ้นอีกเนาะนี่ นี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก ว้ายเลิศคัก เบิ่งไว้เดี๋ยวเฮามาเก็บไง พาพ่อแม่พี่น้องอัน ค้นหาหน่อไม้ฝรั่ง โอเคเลย นะเห็นบ่ สุดในที่สุดเราก็เจอนะ น่าสิขึ้นหลายๆมีซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่ได้มีหลายก็นี่อีกโอ้กอหนึ่งอยู่หม่องพี่นี่มันสิมีอีกอยู่อยู่ฝั่งพุ่นเนาะนี่เดี๋ยว เปิดอีกก่อนเพื่อ พอ มันต้องมีล่ะถ้ามันมีตอเก่ามันต้องขึ้นเนาะเดี๋ยวมันขึ้นมานะกันนั่นแหละพี่น้อง จะไปเปิดเพิ่นหลาย ฮะเอาละ ต้นเก่า โอ้พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นนั่นนะต้นเก่า ย่างไปเบิ่งก่อนได้อพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกก่อน เพื่อเฮาได้มาเก็บ ถ้ามันมีหลายๆเฮาเบิ่งไว้เฮาก็มาเก็บเนาะ มีเยอะๆเราก็มาเก็บ นี่อีกกอหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ กอเขาอุ้ยนั่นดิว้าย หลายหนออยู่พี่น้อง เห็นแล้วใหญ่ก่อน เห็นแล้วใหญ่ก่อนเห็นแล้วใหญ่ก่อนเนี่ยเห็นบ่นี่ ไอ้ยะ นี่ <laughs> หน่อไม้ฝรั่ง มันขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ขึ้นอยู่ทะเลพ่อแม่พี่น้องจ้า หกหนอแล้วเนาะที่เราเห็นเนี่ย ก้อนนั่นอีกก็สิได้มาอยู่ คันมาเที่ยวนาสิได้อยู่ดอกจัก สิบหนอเนาะ หาไว้หาไว้ คุณน่ะอีกสิขึ้นอีกอยู่เด้ ก้อนเนี่ยมันก็ใหญ่เติบอยู่นี่ นี่เดี๋ยวมันต้องขึ้นอีกนะ เนี่ยน่ะน่ะนี่อีกหนอหนึ่งพี่น้องกำลังขึ้นโอ้ยสิได้หลายหนออยู่ดอกเนาะ เนี่ยนี่อีกเด้อทางนี้อีกเด้อ หาเบิ่งเด้อ กอเก่าเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้น เสื้อแพทโลดเนี่ย อือหือ เดี๋ยวเราก็ขึ้นมาให้เราได้เก็บ เดี๋ยวเราก็ขึ้นเดี๋ยวเราก็ขึ้นโอเคพ่อแม่พี่น้องโอ้ยดีใจเด้ เห็นหน่อไม้ฝรั่งแล้ว พุ่นอีกพุ่นเดี๋ยวอีกอีกกอหนึ่งเด้อพุ่นน่ะ สิได้อยู่ดอกสิบกว่าหนอเนาะ ไป <laughs> โอ้ยดีใจพ่อแม่พี่น้องจ๋าไป เดี๋ยวมันเดี๋ยวสิพาไปหาอันคะน้าทะเลต่อนะ เราเจอ เราเจอไอ้นี่แล้ว หน่อไม้ฝรั่ง ขะแยงทะเลก็กำลังอ้ามพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยเนาะ สักนิดนึง <laughs> ขะแยงทะเลก็มานะจ๊ะ ผักขะแยงพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยฝนตกแล้วได้น้ำแต่ พูดถึงว่า น้ำในทะเลเราก็ได้อยู่แต่ว่าคันได้ฝนน้ำมันก็สิงามคักเด้อพี่น้อง นี่ หอมหอม แต่รสกินและรสชาติมันก็บ่คือขะแยงบ้านเฮาดอกกินมันบ่แห้ง เอิ้นแบบว่าไก่เคียงคางเคียงซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลมนี่อยู่หม้องนี้นี่ลมคักลมแน่บ่คือลงไปพุ่น มาหม้องนี้ยามใดลมยามนั้น ลมแบบสิบ่ให้ กันเกิดเลยว่านั่นเถาะ ผักขะแยงทะเลนะจ๊ะ ตั้งชื่อเก็บแล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินเลยจ้ะ <laughs> ตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินเลยเพิ่นว่า กำลังอ่อนๆ เก็บจักหน่อย ลมกะจะไม่ให้แจ้งเกิดเลย ลมคักลมแน่ โอ้โหบักแตง โอ้ยโอ้ยนั่งเก็บแบบฟินๆก่อนพี่น้อง นั่งเก็บแบบฟินๆ เก็บผักรวมเนาะ ดีใจ หน่อไม้ฝรั่ง เด็ดดึงไปเลยนี่ เดี๋ยวหากมันก็ขึ้น กินได้เด้อนี่ผักนี่ มีในหนังสือซื้ออยู่นี่เพิ่นซื้อสตันดาวว่าซั่น <laughs> สตันนี่แปลว่าทะเลเด้อ สตันดาว มาดามก็เลยเอิ้นผักขะแยงทะเล ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิเอิ้นว่าชื่อหยัง ไอ้เบี้ยผักอันนั้นเราก็เกิด เบี้ยผักบุ้งทะเลกำลังเกิดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นั่นน่ะแดงแดงอะนะ แดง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 อะ เบี้ยผักผักบุ้งทะเลเด้อนั่นเด้อ ทั้งตัวเมียและตัวผู้ บุ้งทะเล บ่อึดแต่ผักสิเก็บ เรากำลังขึ้น นั่งเก็บแบบฟินเลย คนย่างมา เขาเจ้ามาย่างพุ่นน่ะ เขาเจ้ามาย่างเล่นทะเลพุ่นน่ะ เออ แนมเห็นไกลไกลพุ่นล่ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง มา <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องนั่งเก็บฟินฟิน มาฟินฟินนำมาดามเด้อพี่น้องเด้อ นั่งเล่นอยู่ทะเลไปจั่งซั้นล่ะ เล่นทะเลนะ หมวกข่อยอยู่ไส ลืมคะน้าอีกสองกอเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ลืมเบิ่งว่ามันเกิดละไป ลืมคัก ลมมันแรงโพด ตัดหากไปนำเลย มีอยู่ไหม ไม่ค่อยสิบ่ได้ไปตัดหญ้าอยู่พู้น เก็บขึ้นมาจั่งซี้แล้วก็ตัดเลยนี่เห็นบ่ เนี่ย ผัดกินก็ได้ ไปออมก็ได้ ไห พี่น้อง เทียมโทนคั้นส้มบ่ค่อยแซ่บคือกระเทียมป่าเด้พี่น้อง ก็เอาไปนึ่งใส่ปึงใส่ปลาน่ะสิโอเคอยู่ กินกระเทียม บ่เขาตัดออกสิเลย วันนี้ได้ผักหลายอย่างนะ ได้คะน้าทะเล ได้ กระเทียมโทน เกือบแม่นได้เก็บ ไอ้ หน่อไม้ฝรั่งเนาะพี่น้อง จงไว้ก่อน แล้วก็ได้ ผักขะแยง ผักต่างๆของเรา แซ่บๆ นั่งกินลมชมวิวทะเล ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินลมชมวิวริมทะเลดนๆ คันช่วงหน้าร้อนค่อยสิได้พาออกทะเล มาก็สิ ถ้าน้ำลงก็สิเก็บหอย เอาส่ำนี้ล่ะ บ่เอาหลายดอกมื้อนี้ ไปหลายเดี๋ยวกินบ่เบิด ผักตัวนี้เอาไปแบ่ง บ่ บ่คันเคยเอาไปแบ่งให้เพื่อนร่วมงาน พวกคะน้า พวกอันผักบุ้งทะเลเอาไปแบ่งเขาเบิดแล้วพี่น้อง ผักกวางตอกกวางตุ้ง ที่บ่เคยแบ่งก็มีผักเสี้ยนฝรั่ง ย้านเขาเฮ็ดกินบ่เป็นเลยบ่ได้เอาไปแบ่ง เอาจักหน่อยก็น่ามองอวบๆนี่เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดู ดึงขึ้นมาแล้วก็สิ มาตัดให้เบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ คะน้าทะเลอีกสองกอแล้วก็สิพาไปเบิ่งอัน ผัก ผักโหมทะเลเด้อจ้ะเด้อ ผักโหม ผักโขมจ้ะ ต้นนี้ บ่ใหญ่จักเทื่อ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า แพทก็บ่เก็บเลาจักปีเดะ เอาไว้ให้เลาใหญ่แบบสมบูรณ์เราค่อยเก็บเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง เลาน้อยโพดเลยบ่อยากเก็บเลาจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ผักปวยเล้งหรือว่าผักทะเลนั่นเองเนาะจ้ะเนาะผัก ผัก จ้ะ มันบ่ค่อยงามแถวนี้มันมีอยู่บ่กี่กอดอกนั่นอีกกอหนึ่งแต่มันบ่ค่อยงาม มันงามๆก็มีอยู่เดี๋ยวสิ พาไปเก็บอยู่นี่มันเป็นสีแก่นๆเนาะ เป็นสีแก่นๆนี่ มันแตกเนาะ กอนี้ก็ใหญ่อยู่เนาะ ถ้าได้แตกยอดแตกหนอเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลงมาหม้องนี้ยามใดก็ละเซ็ง ลงบ่ได้เซ็งหยังได้เซ็งลง เอาเราจงไว้ จงไว้ ไว้คนอื่นมาเก็บกิน หาก่อนขอเสียนทายให้เบิ่งนะพี่น้อง มันงามหลาย ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง บ่ได้ถ่ายอย่างเดียวเก็บพร้อม นี่ใบอ่อนๆเพิ่น จะเอาเอา เอา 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 ไม่ไหวนี่อ่อนๆข้างล่าง นี่พ่อแม่พี่น้องลืมเราได้จังได้ก่อนนี่โอ้ยขอโทษขออภัยในความล่มเด้อ ล่มคักล่มแน่อีหลีจ้ะ เด็ดเอาแต่อันนี้เพิ่นแหนงเพิ่น เอาแต่แหนงแหนง โอ้ย เอาแหนงตัดเอาเลยล่ะ ใช้ละมีดข่อย ยอดแล้ว อึนี่ ก็แตกขึ้นมาใหม่ ยิ่งตัดยิ่งแตกเขาว่าแตกอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เก็บกินได้ได้เก็บกินตลอดแบบว่า ตลอดช่วงหน้าร้อนอีหลีเลย เนาะเอาละพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะ ก็ถือว่าโอเคนะหมันๆเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้หลายผักเลยนี่ ถึงกระเทียมโทนถึงอันขะแยงผักขะแยงทะเลเนาะจ้ะเนาะ ขะแยงทะเลหรือขะขะแยงฝรั่งนั่นเอง คะน้าทะเล ไป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะที่มีให้ MADAM HED ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณแฟนเพจนำด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนเนาะ รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ได้ผักเต็มกระตาเมื่อบาท